ไปต่อแล้วนะ พี่ขอทวนเมื่อวาน เมื่อวานปะวะ เอ่อ เมื่อไลฟ์ที่แล้ว ให้นิดหนึ่ง เพราะว่าเดี๋ยวต้องใช้ความรู้ก่อน ทวนสมบัติของเคมีครับ แล้วก็โจทย์เนาะเอาใช่ไหมเอาเอาไฟล์พิมพ์ไม่ได้ใครจะเอาไฟล์พิมพ์ไหม พี่ขอทวนนิดนึง แอลกอฮอล์เนี่ย มันจะเป็นพวกพันธะไฮโดรเจนเนาะ การที่มันมีพันธะไฮโดรเจนเนี่ย มันจะมีพันธะอย่างอื่นด้วย ก็คือมีพันธะไฮโดรเจน มี dipole dipole มีแรงลอนดอนหรือวันเดอร์วาลด้วย คีโตนเนี่ยเป็น dipole dipole จะมีแรงแค่ลอนดอนกับ dipole dipole เท่านั้น แต่พวกแอลเคนแอลคีนแอลไคน์จะเป็นลอนดอนอย่างเดียวเนาะ อ่านี้พี่ปูนะ พี่ทบทวนของของไลฟ์ที่แล้วให้นะ อ่ะ ทีนี้คุยกับพี่นิดนึง จุดเดือดคือพันธะไฮโดรเจนสูงกว่า dipole dipole แล้วก็ลอนดอนเนาะ พันธะไฮโดรเจนมีทั้งหมดสี่ตัวครับปากกาสีไม่สวย เอไมด์ครับ คาร์บอกครับ แอลกอฮอล์ครับ แล้วก็เอมีนครับ อ่ะ ทีนี้ แรงลอนดอนจะเป็นแอลไคน์มากกว่าแอลเคนมากกว่าแอลคีนเนาะ อ่ะ ทีนี้จำได้บ้าน dipole dipole สำหรับคนที่มาดูไลฟ์ที่แล้ว พี่ขอทวนความรู้ เอ๊ะเดี๋ยวพี่ทวนให้ก่อน พันธะสามคือแอลไคน์เนาะ พันธะเดี่ยวคือแอลเคน แล้วก็พันธะคู่นะคู่คือแอลคีน พี่ถาม dipole dipole มีอยู่สี่ตัวมีอะไรบ้าง พูดมา ใครที่มาไลฟ์ที่แล้ว พิมพ์มาคนละชื่อ dipole dipole อะไรที่ไม่อยู่ในเนี้ย ถือว่าเป็น dipole dipole ทั้งหมด อะไรที่ไม่อยู่บ้าง พิมพ์มา แต่ละคนพิมพ์มาพิมพ์มา คิดชื่ออะไรได้พิมพ์มาเลย รีบพิมพ์มาเร็วๆเร็วๆเดี๋ยวพี่บอกเองว่าใช่ป่ะ อะไรที่ไม่อยู่ในหมู่ฟังก์ชันเนี้ย คือเป็น dipole dipole ทั้งหมด พูดมา มีอะไรบ้าง มีสี่ตัววิคนมาดูสิบไลค์เอ้ยสิบวิวพอดีอะแสดงว่าพี่ลบ ลบไลน์นี้ไม่ได้แล้วใช่ไหม <laughs> ดีใจ มีหมู่ฟังก์ชันอะไรนะอ่ามีคีโตน คีโตน คีโตนคือ R C double bond O R อ่ะ มีใครอีก มีใครอีก มีใครนอกจากคีโตนอีก มีใครอีก หมู่ฟังก์ชันอะไรอีก พิมพ์มา พิมพ์มา คนอื่น ฟังก์ชันอะไรที่ไม่อยู่ในในนี้ที่พี่กล่าวมา เป็น dipole dipole ทั้งหมด คีโตนแล้วอะไรต่อ อัลดีไฮด์ พิมพ์ยากใช่ไหม อัลดีไฮด์คือ R C double bond O แล้วก็ H มีใครอีกมีใครอีก อีเทอร์มามา อีเทอร์คือ R O R แล้วใครอีกใครอีก เอสเตอร์อืม O R อ่ะถูกพวกนี้ทั้งหมดคือ dipole dipole อ่ะ cap cap เสร็จแล้วพิมพ์สี่มาพี่จะไปต่อ พี่พูดทำไมเราต้องไปปูวะเพราะว่ามันมีความรู้ก่อนสอบ ไอ้ก่อนเรียน เดี๋ยวพี่จะให้เราตอบเลย วันนี้พี่จะมาคลี่คลาย หนังสือสสวทว่าเราควรอ่านยังไงแล้วเราควรอยากได้ไฟล์นี้ไหม เออบอกเลยว่ามันไม่ใช่แค่หนังสือสสวทอย่างเดียวนะเออพี่รวบรวมสไลด์ของพี่แล้วก็ความรู้โดยเรียงลำดับใหม่ทั้งหมดให้เราเว้ยเออ สี่นะมีใครยังแคปไม่เสร็จพิมพ์ไหม พิมพ์สี่ไหม สี่พิมพ์สี่แล้วเดี๋ยวนะพิมพ์เยอะๆเข้ามาแล้วกดหัวใจพี่ด้วยนะกดหัวใจ รู้ไหม ทำสไลด์อ่ะพี่เพิ่งเริ่มทำตอนบ่ายสองเอง <laughs> ตอนประกาศไลฟ์ปุ๊บเฮ้ยเริ่มทำเลย เขาเรียกว่าคิดอะไรได้ทำเลยอย่ารอเพราะเรารอเราไม่รู้ว่าเราจะมีโอกาสได้ทำหรอ เหมือนกันอ่านหนังสือ ว่างเมื่อไหร่อ่านเลย มีอารมณ์เมื่อไหร่อ่านเลยแต่ถ้าไม่มีอารมณ์แล้วจะสอบแล้วก็ควรจะต้องมีอารมณ์นะ สอบ อ่ะฟังพี่ อันนี้สไลด์เก่านะแอลกอฮอล์เป็นพันธะไฮโดรเจนจุดเดือดเลยสูง อีเทอร์เป็น dipole dipole เนาะเมื่อกี้นี้เรียนแล้ว ตัวนี้คืออีเทอร์เป็น dipole dipole แล้วไอ้สามตัวข้างล่างคืออะไร พวกวันเดอร์วาลเนาะ หรือแรงลอนดอนเนาะ อ่ะ อันนี้ของเดิมนะพี่ไม่ยุ่งนะของเดิมพี่ไม่ยุ่งอะไรนะพี่ไปต่ออ่ะ cap cap ไปเสร็จพี่พิมพ์ห้ามา cap เสร็จแล้วพิมพ์ห้ามาพี่จะไปต่อ มีห้าสิบสไลด์อ่ะห้าสิบสามสไลด์อ่ะตอนนี้ไปได้ประมาณเจ็ดสไลด์ละ แคปมา พันธะไฮโดรเจนจุดเดือดสูงกว่า dipole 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 สูงกว่าแรงลอนดอน พิมพ์มาพิมพ์มาพิมพ์ให้มา เดี๋ยวพี่จะทำโพสต์ไว้โพสต์หนึ่งว่าแบบเฮ้ยเป็นไงบ้างเรียนไลฟ์สดกับพี่ เดี๋ยวสอบสอบเสร็จก่อนไหมเออความแบบสอบเสร็จ อารมณ์มันจะพีกว่าวะ อ่ะเดี๋ยวพี่แบบสอบเสร็จนะบอกว่าไลฟ์ติวมอปลายเนี่ยเออสอบเสร็จแล้วเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างงี้ทำข้อสอบได้ไหม เออแล้วแบบว่าเดี๋ยวทำโพสต์ไว้เลยแล้วเดี๋ยวปักหมุดไว้ข้างบนเลยเออ เออ หมุดที่เยอะที่สุดของพี่ที่ปักหมุดไว้มันแชร์พันสามร้อยอ่ะเดี๋ยวพี่เอาหมุดนั้นออกเลย เออ แล้วเดี๋ยวแบบเออปักเลยว่าแบบเฮ้ยหลังจากเรียนไลฟ์แล้วอ่ะทำข้อสอบได้เปล่าเออ แต่สัญญานะต้องมาดูจริงๆนะอืมสัญญาพี่นะต้องมาดูจริงๆนะ อ่ะไปต่อนะ อันนี้อะไรอ่ะอ๋ออันนี้คืออธิบายไม่มีอะไรไป อ่ะมาดู บอกเลยเปิดมาหน้าแรกๆของหนังสือสสวทเขาทดสอบความรู้ก่อนเรียนมันจะทดสอบเราทำไมวะ ไม่เป็นไรเราไม่ต้องความรู้ก่อนเรียนแล้วเอาความรู้หลังเรียนเลยเพราะเราเรียนไปแล้ว อ่ะซ้อนก่อน ไฮโดรเจนเอ่อ เอช ทู โอ ก็คือน้ำเนาะแก๊สคลอรีนแล้วก็ เอ่อแอมโมเนียม ไอออนพวกนี้เป็นพันธะโคเลนต์ ยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลเอ้ยระหว่างอะตอมถูกไหมถูกแล้ว โอเคปะอันนี้คือแรงระหว่างโมเลกุลเนาะ ไม่ใช่ภายในนะ ทีนี้ไปต่อ ซี เอช สาม โอ ซี เอช สาม ตอบให้พี่ชื่นใจ ตัวนี้คือสารประกอบประเภทอะไรพิมพ์มา คาร์บอกไหมแอลกอฮอล์ไหมเอสเตอร์ไหมแอลคีนแอลไคน์ไหมพิมพ์มา มันคือ อาร์ โอ อาร์ เออไม่รู้อ่ะ เหมือนเพิ่งเจอไปเมื่อกี้นี้เลย เออเมื่อกี้นี้มีคนตอบมาด้วยมันเป็นแรงอะไรนะ เออมันคือสารประกอบประเภทอะไรนะเออ พิมพ์มา อ่า มาละหนึ่งคนมาละอ่ามาละหนึ่งคน พิมพ์มาสารประกอบประเภทอะไร อาร์ โอ อาร์ อ่าสองคน สองคนละ สองคนละพิมพ์มาพิมพ์มาพิมพ์มา สามคนอ่า คนอื่นน้องวารู้ไหม พิมพ์มายังพี่มองไม่เห็น หรือว่าพิมพ์มายังลูก สารประกอบประเภทอะไร อ่าอีเทอร์ อีเทอร์เป็น ไดโพล พี่เขียน ดี พี นะ ไดโพไดโพ แสดงว่าข้อนี้ถูกหรือผิดมันบอกว่าเป็นพันธะไฮโดรเจนระหว่างโมเลกุลถูกหรือผิด เห็นไหมถูกหรือผิด ถูกหรือผิด ถูกหรือผิด เขาบอกว่าเป็นพันธะไฮโดรเจนระหว่างโมเลกุล อ่าผิดเพราะจริงๆมันเป็นแรง ไดโพไดโพอ่า อ่า อ่าไปต่อนะไปต่อนะ อาร์ โอ เอช ซี เอช สาม โอ เอช คือเมทานอล เมทานอลตอบพี่เมทานอล ซี เอช สาม โอ เอช เมทานอลคือ อาร์ โอ เอช อาร์ โอ เอช คือสารประกอบประเภทอะไรครับตอบพี่ เมทานอลคือสารประกอบประเภท ประเภทอะไรครับ ตอบพี่มา พี่รอดูพี่รอดูคำตอบอยู่ ซี เอช สาม โอ เอช ก็คือ อาร์ โอ เอช ใช่ไหมมันคือสารประกอบประเภทอะไร สารประกอบประเภทอะไร อ่ามาแล้วหนึ่งคนประกอบประเภทอะไรครับ อาร์ โอ เอช พิมพ์มาพิมพ์มาใครที่มาแล้วพิมพ์มาพิมพ์มาพิมพ์มา อ่าสองคนละสองคนละพิมพ์มาพิมพ์มา อ่าสามคนละ มาพิมพ์มา พิมพ์มาว่าทันป่ะลูก อาร์ โอ เอช คือสารประกอบประเภท แอลกอฮอล์ แล้วพันธะเดี่ยวอ่ะ ซี เอช สาม ซี เอช สาม คือพันธะเดี่ยวถูกไหม ซี เอช สาม ซี เอช สาม คือพันธะเดี่ยว มันคือ L อะไร L อะไรพันธะเดี่ยวพันธะเดี่ยวเลย L อะไร L อะไร อัลดีไฮด์ไหมไม่น่าใช่นะ พันธะเดี่ยวนะ L อะไรพิมพ์มา รออยู่แล้ว พิมพ์มา ซี เอช สาม ซี เอช สาม พันธะเดี่ยวคือ L อะไร ฟังก์ชันอะไร เติม K ให้อีกตัวหนึ่งอ่ามาละมาละหนึ่งคนพิมพ์มาพิมพ์มา อ่าสองคนละสองคนละ นะ โอเค ใช่ไหม พิมพ์มานะพิมพ์มานะ ใครมาดูย้อนหลังอ่ะ ก็พิมพ์มาไว้ได้นะเวลาเรียนเรียนแบบมาดูคลิปย้อนหลังอ่ะสามารถพิมพ์ไว้ได้นะเออเพราะมันจะแจ้งเตือนในของพี่เนาะ พี่ก็จะแบบเออถ้าอยากเอาไฟล์ก็เออเดี๋ยวพี่เอาไฟล์ให้ก็ได้ ก็คือมาเรียนย้อนหลังก็เปรียบเสมือนเรียนจริงอ่ะก็พิมพ์ไว้พิมพ์ไว้เพราะมันอยู่ในไลฟ์สดอยู่แล้วเนาะ ทุกอัลเคนทีนี้คุยกับพี่นิดนึง อัลเคนคือแรงลอนดอนเนาะ ลอนดอนพี่เขียน L L D นะ เอ่อแอลกอฮอล์คือไฮโดรเจนบอนด์ เขาบอกว่า ซี เอช สาม โอ เอช มีจุดเดือดสูงกว่า ซี เอช สาม ซี เอช สาม ถูกหรือผิด ไฮโดรเจนบอนด์มีจุดเดือดมากกว่า แรงลอนดอนถูกหรือผิดตอบพี่ ถูกไหม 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 แอลกอฮอล์คือไฮโดรเจนบอนด์ จุดเดือดก็เลยสูงกว่าแรงลอนดอนเมื่อกี้เนี้ยจำได้ไหม ถูกหรือผิด อ่าถูกแล้วหนึ่งคนอ่า คนอื่นพิมพ์มาถูกไหมถูกไหมข้อนี้ถูกไหม ค่อยๆไปนะพี่ไม่ต้องรีบนะ สามชั่วโมงก็ได้เพราะว่าพี่จะสอนครั้งเดียวแล้วเราเก็บไว้ดูเลย พี่จะต้องสอนให้แบบ เราพร้อมสอบมากที่สุดอ่ะวันนี้พี่สอนแค่สองหัวข้อแต่ห้าสิบสไลด์ก็หนักอยู่ อ่ะ ข้อนี้ถูกไหมครับคนอื่นอยู่ไหม ไฮโดรเจนบอนด์มีจุดเดือดสูงกว่าแรงลอนดอนถูกไหม พิมพ์มาพิมพ์มาถูกไหมถูกไหม กลับไปดูให้ไหม ไฮโดรเจนบอนด์มีจุดสูงกว่าแรงลอนดอนถูกไหม อ่าถูก เพราะฉะนั้น ไลฟ์ที่แล้วสำคัญมากเห็นปะมันทำให้เราทำข้อสอบได้เนาะ เห็นไหมอันนี้คือเอามาจากหนังสือคู่มือครูเลยนะข้อสอบจริงอ่ะ อาจารย์ในโรงเรียนของเราอ่ะมันก็จะต้องเอามาจากไม่ใช่มันท่าน <laughs> ท่านก็จะต้องเอาหนังสือสสวทเป็นแกนหลักแล้วค่อยๆแต่งโจทย์โอเคไหมหรือเป็นข้อสอบ entrance หรือแบบเอออย่าเรียก entrance เนาะมันเรียกแก่เนาะแกดแพด เก้าสามัญอะไรอย่างงี้เออเขาก็จะเอามาแต่ว่าโจทย์อะ ออร์แกนิกอะ ทุกอันที่เป็นอยู่ในระดับ entrance อะอยู่ในเพจพี่หมดแล้วไปไล่ดูได้เลยโอเคไหมไอโซมงไอโซเมอร์มีหมดอะลองไปไล่ดูซึ่งพี่อยู่ในอะไรนะลิงก์ข้างล่างอะเออลองลองลองกลับไปดูนะ อ่ะทีนี้ไปต่อนะ เขาบอกว่า ซี ซี แอล สี่ ไม่มีขั้วจริงไหม อ่ะข้อที่หนึ่งครับ สาร ที่มีขั้ว อี เอ็น สูง ข้อที่สอง ทิศทาง ต้อง ไม่หักล้าง ซี แอล เป็นธาตุที่มี อี เอ็น สูง ถูกไหม เพราะฉะนั้นมันดึงเข้าหา ซี แอล ดึงเข้าหา ซี แอล ดึงเข้าหา ซี แอล ทีนี้ คิดภาพนะ เช็คข้อสองก่อนทิศทางมันหักล้างกันไหม คนหนึ่งขึ้นคนหนึ่งลงคนหนึ่งไปซ้ายคนหนึ่งไปขวา หักล้างไหมตอบพี่หักหรือไม่หักพิมพ์มา คนหนึ่งขึ้นคนหนึ่งลงคนหนึ่งซ้ายคนหนึ่งขวา อย่างนี้ทิศทางหักล้างไหม หักหรือไม่หัก หักล้างหรือไม่หักล้าง พิมพ์มา พี่จะค่อยๆแกะเราไปทีละสเต็ปเลยนะ อันนี้คือความมีขั้วเนาะ หักล้างไหมครับพิมพ์มา พี่ก็ได้รู้ คนหนึ่งไปซ้ายคนหนึ่งไปขวาคนหนึ่งไปข้างหน้าคนหนึ่งไปข้างหลัง อย่างนี้เรียกหักล้างไหม พิมพ์มาหักหรือไม่หักล้างพิมพ์มา พี่ก็ได้รู้ อ่ามาแล้วหนึ่ง พิมพ์มาพิมพ์มา คนอื่นพิมพ์มาพิมพ์มาพิมพ์มาเยอะๆทุกคน ดูอยู่หกคนมาพิมพ์มาเลย หักไหมครับ หักไหมคนอื่น พิมพ์มา พิมพ์หักหรือไม่ก็ได้ ถ้าไม่หักพิมพ์ไม่ถ้าหักพิมพ์หัก อ่ามาแล้วสอง พิมพ์มาพิมพ์มา ถูกต้องครับ ข้อนี้มันหักล้าง ถ้ามันหักล้างแสดงว่าตัวมันจะไม่มีขั้วครับ ถูกแล้ว ซี ซี แอล สี่ ไม่มีขั้วครับ เพราะมันหักล้างครับ ไปต่อนะ ซี เอช สาม ซี โอ โอ เอช มีแรงเป็นพันธะไฮโดรเจน มีแรงระหว่างโมเลกุลเป็นพันธะไฮโดรเจน อ่ะ เช็ค มันคืออะไรอ่ะ ซี เอช สาม ซี เอช สาม C double one O O H มันคือ อาร์ โอ เอช ใช่ไหม บอกพี่ดิ นี่คือฟังก์ชันอะไร บอกพี่ก่อน เดี๋ยววันนี้เราต้องเรียนอ่านชื่อด้วยครับ คือฟังก์ชันอะไร ฟังก์ชันอะไร บอกพี่ดิ พิมพ์มา พิมพ์มา หกคนที่อยู่ อยู่กับพี่จนจบนะ เออ แล้วพี่แจกไฟล์หมดทุกคนเลย เฮ้ย มีคนใหม่มา เอาไฟล์ไหม อะไรอ่ะ สา ลาเหรอ โอ้อ่านยากจังเลยอ่ะ พี่ไม่เก่งภาษาอังกฤษอ่ะ เออ คาร์บอกทู คาร์บอก คาร์บอกเป็นไฮโดรเจน bond ถูกต้องไหม อ่า คาร์บอกเป็นไฮโดรเจน bond แต่มันมีไฮโดรเจน bond อย่างเดียวไหม คาร์บอกเป็นไฮโดรเจน bond แต่มันมีไฮโดรเจน bond อย่างเดียวไหมตอบพี่ดิ มีอย่างเดียว ถ้ามีอย่างเดียวพิมพ์หนึ่ง แต่ถ้ามีอย่างอื่นพิมพ์สอง อ๋อ พี่ลืมปาล์มพี่ขอโทษ พี่จำชื่อไม่ค่อยได้ พี่ขอโทษนะ ปาล์ม พี่ขอโทษวันหลังต้องแบบมาเร็วๆ แล้วรายตัวรายงานตัวปาล์มมาแล้วค่ะ เออ พี่จะจำได้ พี่ขอโทษ เอาเหลือคนสี่คนแล้วเจ็บปวด หายไปไหนกัน อ่ะ มีคาร์บอก มีคาร์บอก แล้วก็มีอะไรอีกคาไอ้พูดผิดคาร์บอกเป็นไฮโดรเจน bond อย่างเดียวเหรอ ถ้าเป็นไฮโดรเจน bond อย่างเดียวพิมพ์หนึ่ง แต่ถ้ามีอย่างอื่นด้วยพิมพ์สอง ตอบ พิมพ์มาพิมพ์มา เราค่อยๆไปทีละจุดเนาะ พิมพ์มาหนึ่งหรือสอง ไม่ได้ใบ้หวยนะ คาร์บอกซิลิก เป็นไฮโดรเจนบอนด์อย่างเดียวไหมถ้าอย่างเดียวพิมพ์หนึ่ง อ่าถ้าไม่ใช่อย่างเดียวพิมพ์สอง อ่า เอาละมาละคนหนึ่งอ่ะคนอื่นแล้ว หนูว่าหนูว่าสามเอามาแรก สู้สู้สู้ อ่ะแล้วคนอื่นยังไง หนึ่งหรือสอง พิมพ์มาพิมพ์มาพี่ขอตัวเลขหนึ่งหรือสอง ไอ้คอปเตอร์ อ่ามาละสองคนมาละสองคน อ่าคนอื่นคนอื่นอ่าปามาละสามคน มาดูบ่อยๆพี่จะจำได้ คนอื่นคนอื่น อ่าสี่คนละอ่าห้าคนโอเคไปถูกต้องมีอย่างอื่นด้วยมันมี dipole dipole เนาะ แล้วก็มี วันเดอร์วาลหรือ แรงลอนดอนด้วยเนาะเพราะฉะนั้นมันมีสามอย่างครับข้อนี้ก็เลยทำให้ผิดครับ เพราะว่าเขาบอกว่ามันมีแต่พันธะไฮโดรเจนบอนด์เท่านั้น เจอคำว่าเท่านั้นเท่านั้นแปลว่ามีอย่างเดียวถูกไหมนี่แหละ keyword เนาะ ถูกไหม ระวังนะ ข้อสองเนี่ยมันไม่ได้บอกว่าเท่านั้นเนาะเออมันบอกว่าเป็นพันธะไฮโดรเจนถูกหรือผิดอันนี้คือผิดเนาะ เออแต่ว่าอันนี้มันบอกเท่านั้นเท่านั้นคือมีอย่างเดียว มีอย่างเดียวแสดงว่าผิดเพราะพี่ภูสอนไว้ว่าพี่ขอกลับไปให้ดูนิดนึง